สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองค่ะนะในส่วนของ Time Frame Day วันนี้นะคะ จบเป็นแท่งเขียวนะคะ ยังมีแรง buy ต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานจบ pin แดงค่ะ แต่ว่ากราฟนั้นนะคะมีแรงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ไปสร้าง high สูงสุดอยู่ที่นะคะ ราคา high ใหม่ที่ทำไว้นะคะ ก็คือราคา สองหกแปดห้า นะคะ เป็นราคา high ใหม่นะคะ Day วันนี้จบเขียวเมื่อวานราคาขึ้นไปก็แพมเลือกแผนการเทรดหน้า buy แล้วก็ในช่วงตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็นะคะในส่วนของตลาดอเมริกาปรากฏว่านะคะเก็บแล้วปรากฏว่ากราฟทองนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame เอช สี่ ค่ะ มีการย่อและก็ย่อนะคะไปถึง แปดสิบห้า ย่อราคาลงมาแล้วก็นะคะทำให้กราฟทองก็ยังต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นจบเป็นเขียวอยู่แสดงว่าก็มีโอกาสเดินราคาขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องดูก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะเป็นแนวรับเมื่อวานลงไม่ได้สร้าง high ใช่ไหมคะ สร้าง high ขึ้นไปแล้วถ้ากราฟจะขึ้นต้องสร้าง high ใหม่นะ ถ้ากราฟจะขึ้นก็คือต้องสร้าง high ใหม่แบบนี้จริงๆก็แพมมองว่าไม่ควรมาถึงด้านล่าง ถ้ากราฟจะขึ้นก็ควรเบรกแถวนี้แล้วดันราคาขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างแนวรับ เอช หนึ่ง นะคะ อ่านะคะ ตรงนี้นะอ่ะตรงนี้แนวรับหนึ่งและสองนะคะ แผนการเทรดวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะคะ แผนการเทรดวันนี้เลือกเทรดหน้า buy นะ แต่ต้องเช็คดูก่อนว่ากราฟหลุดแนวรับแรกไหม ถ้าหลุดแนวรับแรกก็คือจะมาแนวรับสอง แล้วก็ถ้าไม่หลุดแนวรับแรกปุ๊บก็จะยกราคาขึ้นไปได้เลย จำได้ไหมคะเมื่อวานที่โค้ชแพมบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าจะเทรด sell ก็คือกราฟต้องหลุดแนวรับโซนนี้ก่อน ถ้าไม่หลุดแนวรับอ่ะคือแสดงว่ากราฟนั้นมีแรงขึ้น ปรากฏว่าขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ขึ้นสร้าง high ใหม่ยืนเหนือ เจ็ดสิบ ได้ก็โอ้โหนะคะ ดันราคาขึ้นต่อเนื่อง แต่ในส่วนของช่วงเย็นค่ะตลาดอเมริกานั้นนะคะ มีการขายมาค่ะขายมาแล้วก็ถึงแนวรับนะคะ ทะลุลงมาและอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าให้รอแท่งเทียนก่อนนะถึงเข้าอีกรอบเนี่ยค่ะ วี ไอ พี เห็นไหมคะ เวลาท่านรอแท่งเทียนค่ะท่านจะได้กำไรเห็นไหมคะ แต่ว่ากราฟชอบมาช่วงดึกนะ <laughs> ชอบมาช่วงดึกประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนะคะ ในการกลับตัวขึ้นนะ แต่ก็นะขอบคุณทุกกำไรนะคะอ่ะวันนี้มาว่ากันต่อแผนการเทรดวันนี้เลือกเทรดหน้า buy ค่ะ รอแผน buy นะ ไม่ตรงแค่ไม่เทรด ถ้ากราฟมาแนวรับสองอันนี้แปลกนะคะ บอกไว้ก่อน ถ้ากราฟมาแนวรับสองอันนี้แปลก day มันจะจบด้วยแดงนะ เพราะว่าสังเกตคือถ้ากราฟจะขึ้นก็คือต้องยก high มาฝั่งด้านบนแบบนี้ แต่ถ้ากราฟไม่ขึ้นแล้วนะคะ กดราคาลงมาแบบนี้เลย มันจะกลายเป็นนะคะ การกลับตัวนะ อันนี้ต้องระวังดีๆ ถ้าสมมติว่าลงมารับล่างต้องเช็คแท่งเทียนก่อน ว่าแท่งเทียนมีแรง buy ไหมแต่แล้วก็ประเด็นมีแรง buy แล้วจะขึ้นไหมนั้นก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า มันจะกลายเป็นว่ามีแรงฝั่ง sell นะ อ่าโอเคนะคะ อย่างที่บอกว่าแนวรับแรก ถ้าไม่หลุดแนวรับแรกคือ day จบเขียวอีก มีโอกาสไปสร้าง high ใหม่ จะไปที่ไหนโค้ดแปดห้าที่เดิมนะคะ แต่ว่าถ้าหลุดราคาลงมาจะลงมาแนวรับล่างแบบนี้นะคะ ดังนั้นดูแท่งเทียนประกอบนะ ในส่วนของ เอช สี่ เช้านี้ จบเป็นแดงยังกดราคาไว้อยู่นะคะ แล้วก็ นะคะ ในส่วนของ เอช หนึ่ง ก็คือยังจบเป็นแดงอยู่ ยังไม่มีแรง buy เข้ามานะคะก็ปล่อยให้กราฟวิ่งไปก่อนค่ะเทรดเดอร์นะคะ อย่างที่โค้ชแพมบอกก็คือบางทีบางครั้งคือเราต้องปล่อยให้กราฟวิ่งไปก่อน เราก็ต้องรอจังหวะจนกว่าจะใช่ไม่ตรงเราก็รอรอจนกว่าจะใช่แล้วจะได้กำไรนะคะ ดังนั้น วี ไอ พี สำคัญมากๆเลยนะคะ ระบบการเทรดที่คุณเรียนคือมีความแม่นยำสูงมาก แต่ว่าคุณก็ต้องนะคะรอคอยระบบการเทรดเพื่อเพื่อให้รู้จุดเข้า เพราะว่าถ้าตรงระบบการเทรดปุ๊บมันจะมีจุดเข้าจุดออกจุดแก้จุดโดด และที่สำคัญถูกทางก็คือบินไกลมากหรือว่าทะลุไกลมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือรอคอยระบบการเทรดเรียนระบบการเทรดแล้วรอคอยระบบการเทรดรอตรงวินัยการเทรดนะวินัยการเทรดก็สำคัญ ระบบการเทรดดี วินัยการเทรดดีจะได้ตังค์ระบบการเทรดดีวินัยไม่ดีไม่ได้ตังค์นะคะ ดังนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าต้องปรับต้องแก้ต้องปรุงตรงไหนก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เรานะคะสำเร็จในตลาดนี้นะคะะทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อนี่ไงที่โค้ชแพมบอกว่าให้รอนะให้รอนะคะอ่ะอย่างเมื่อวานโค้ชแพมก็บอกว่าเดี๋ยวรอท่านี้นะท่าอื่นไม่ต้องอ่าเห็นไหมคะอ่านี่ไงคะนะโค้ชแพมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงมาแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็รอท่านี้แล้วก็ buy เห็นไหมคะตรงแผนเป๊ะเลยนี่คือสิ่งที่โค้ชแพมอธิบายไปเมื่อคืน แต่ว่าในช่วงเย็นนะคะนะช่วงทุ่มสองทุ่มคือกราฟมันลงมาต่อเนื่องแล้วมีข่าวด้วย และอีกอย่างไม่ตรงเทคนิคดันมาตรงเทคนิคตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะใครที่เฝ้ารอก็นะคะน่าจะได้กำไรจุกๆกันเลยทีเดียวแล้วก็ขึ้นไปสวยงามนะคะอ่ะวันนี้เหมือนเดิมรอแผนการเทรดรอชัดๆค่อยจัดงามๆนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากเรียนเทรดกับโค้ชแพมนะคะก็จะมีทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สเจอตัวนะอ่าคอร์สเจอตัวจะเป็น private course นะคะรุ่น สิบห้า จะเรียนเดือน เอ่อธันวานะ แล้วก็คอร์สออนไลน์ที่เป็นเรียนซูมจะเป็นซูมพื้นฐานรุ่น สาม จะเรียนวันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกาใครที่มือใหม่เริ่มต้นเลยแนะนำว่าลงคอร์สพื้นฐานซูมก่อน ส่วนใครใครจะเรียน private course เจอตัวนะคะคุณราคา เก้าหมื่นเก้าพัน คุณจะได้ซูมพื้นฐานฟรีนะ เรียนรุ่น สาม ก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวมาเรียนเดือนธันวาปฏิบัติจริงหน้างานจริงนะคะ ก็เรียนเดือนธันวากันเลยทีเดียวสำหรับใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ Official ได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าโค้ชแพมอยากเริ่มอยากเริ่มอยากลองศึกษาก่อนนะคะ ก็สามารถซื้อหนังสือไปศึกษาได้นะคะ ว่าแบบการเทรดคืออะไรแบบไหนนะคะหลายคนบอกว่าโค้ชถ้าอ่านหนังสือแล้วเราจะเข้าใจไหม ต้องบอกว่าการอ่านหนังสือนะคะ คือเราจะต้องทำความเข้าใจเอง แต่ให้ดีกว่านั้นคือคุณจะต้องมีคนอธิบายในหนังสือ เพราะว่าศัพท์ของการเป็นเทรดเดอร์มันเป็นศัพท์ใหม่ค่ะ มันเป็นศัพท์ใหม่ที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาเลย มันจะต้องมีคนอธิบายให้ฟัง แล้วก็จะทำความเข้าใจได้ แนะนำว่าไปลงพื้นฐานนะ พื้นฐานจะช่วยได้ บางคนซื้อหนังสือไปอ่านไม่เข้าใจเลย อ่านไม่เข้าใจเพราะว่าศัพท์ค่ะ ศัพท์แต่ละศัพท์เทรดเดอร์ต้องทำความเข้าใจ ซึ่งถ้าเราถ้าเราไม่เคยเลยเนี่ย มันจะฟังไม่ออก มันไม่รู้เรื่องค่ะ มันเป็นเหมือนศัพท์เฉพาะนะ มันเป็นศัพท์เฉพาะ มันเหมือนศัพท์ทางการแพทย์อะไรแพทย์ก็จะรู้ ศัพท์ของเทรดเดอร์ เทรดเดอร์ก็จะรู้ อ่ะพูดตรงๆ มันมันไม่ใช่ว่าใครจะเรียนรู้เรื่อง ดังนั้นท่านจะต้องไปนะคะเรียนรู้จากคนที่ ทำมาแล้วหรือว่าคนที่เขียนหนังสือนั่นก็คือมาเรียนคลาสกับโค้ชได้นะสำหรับใครที่บอกว่าซื้อหนังสือไปอ่านไม่รู้เรื่อง มันจะต้องมีคนอธิบายค่ะ เพราะคนอธิบายได้ดีที่สุดคือเจ้าของหนังสือค่ะนะพูดตรงๆนะโอเคนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็แนะนำว่าคอร์สเบาที่สุดก็จะเป็นคอร์สพื้นฐานนะซูมยังไงคุณก็ทำความเข้าใจและก็เรียนรู้ได้ คนที่มาเรียนซูมก็ทำกำไรได้เมื่อเมื่อวานเรียนซูมรุ่นสองทำกำไรได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะก็ยินดีดูทุกกำไรนะเนี่ยสอนคลาสยังไม่จบและทำกำไรได้แล้ว ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ได้เข้ากลุ่มไลน์เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ thanaroj สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปรอตรงระบบการเทรด